เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 นะครับ พฤศจิกายนนะฮะ มีนักเตะปีใหม่นะครับ เข้ามาในเกม FIFA Online 4 อีกแล้วนะครับ นั่นคือปี Multi Class นะ ผมขอดูชื่อแป๊บหนึ่ง ไหนๆก็ไหนๆครับ ผมคิดว่าปีนี้น่าจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งปีหลักนะ ต่อจากปี Royal Hero ครับ อย่างที่บอกมาตลอดว่า FIFA Online 4 เนี่ยมักจะมีปีหลักๆออกมา ซึ่งก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะเซตเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าพลังเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น NHD นะครับ มา TT TT แล้วก็มา HOT นะครับ แล้วก็ไป Royal Hero นะครับ แล้วก็จนมาปัจจุบันเนี่ย มาเป็น PMC นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีใหม่เข้ามาแบบนี้นะฮะ เราก็จะมา preview กันเหมือนเดิมนะครับ เอาเฉพาะนักเตะที่ ผมคิดว่ามันน่าจะโดดเด่นนะกันนะครับ อย่างพวกโรนัลโดและพวกนี้หมายถึงว่าคริสเตียโนโรนัลโด พวกดร็อกบา บัลลักกุลิตอะไรพวกนี้ก็จะดูแบบผ่านๆนะครับ จะไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก เราจะแค่ดูนักเตะที่แบบเฮ้ยมันน่าจับตามองนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาไล่ตากัน เทลลี่องลีครับ คือ ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นองรีที่โหดมากๆอยู่แล้วนะครับ อัปเกรดขึ้นมานะครับ ความเร็วกับ speed ต้นเนี่ยสตาร์ทกันที่เลเวล1+1เลยนะครับ ทะลุ 110 นะ จบสกอร์ก็ทะลุ 110 ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แทบจะไม่ต้องคิดเลยฮะว่าถ้าพลังเนี่ยดูดิโคตรใกล้เคียงกับ World Legend เลยนะครับ น่าเสียดายที่ World Legend ไม่มีในไทยนะครับ อ่ะ มาลองดูกันผมว่า stat ตีบวก5เนี่ยโอ้โห เห็นไหม ทะลุ 120 ผมว่าปีเนี้ย ทะลุ 120 ไม่ใช่เรื่องยากเลย ยิ่งเอาไปใส่ใน full team ด้วยน่าจะยิ่งโหดมากๆนะครับ โทษทีครับ เป็น Multi League Champion นะครับ ชื่อย่อของ PMC นะ ดูฮะตีบวก 5 ทะลุ 120 ถึง 3 ค่าพลังเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็น full team บวกโบนัสเนี่ย คือถ้าเป็นบวก 5 ทั้งทีมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะเป็น 120 ยิงโค้งกับคล่องตัวก็จะเป็น 120 ด้วยนะครับสำหรับเทลลี่องลีนะ ครบเครื่องครับแทบไม่ต้องมีปัญหาเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวต่อมาครับรุดฟานิสเตอรอยครับ ที่น่าสนใจก็คือค่าพลังที่ผ่านมาของนิสเตอรอยเนี่ย มันดูไม่ได้แบบโหดมากอะนะ อย่าง HOT แล้วไป Royal Hero ค่าพลังมัน drop ลงนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่ากลับมาได้ว่าแบบโอ้โหคืนชีพครับ ผมให้ดูปี HOT หน่อยแล้วกัน HOT เนี่ย มี Finesse Shot มี Speed Dribbler นะครับ แต่ว่ามันยังไงดีล่ะค่าพลังเขาไม่ได้แบบโหดมากอะแล้วมาดูปี Royal Hero ครับ มี Speed Dribbler แต่ไม่มี Finesse Shot แต่ว่ามี Try to Beat Offside Trap นะครับ ก็ยังขาดไปอีก มาปีนี้เนี่ยไม่มี Try to Beat Offside Trap ก็จริง แต่ว่าเพิ่ม Power Header ขึ้นมานะครับ และน่าเสียดายที่ skill move ยังเป็นแค่ 3 ดาวเหมือนเดิมนะ โดยส่วนตัวผมยังมองว่านิสรอยเนี่ยควรจะต้องเป็น 4 ดาวจริงนะเขาเป็นกองหน้าที่ทักษะในการเลี้ยงบอลค่อนข้างดีนะ แต่ก็นั่นแหละครับตามนั้นนะ มาดูกันดีกว่าว่าค่าพลังจะเป็นขนาดไหนนะครับ คือฟานิสรอยต้องอย่าลืมนะครับฟานิสรอยเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่นะครับ 188 เซนนะ แล้วก็เป็นกองหน้าสาย tap in น่ะ คือเป็นกองหน้าที่รอจบได้ดีมากนะครับ และยิ่งบวกกับค่าพลังขนาดนี้นะ โดยรูปร่างแบบนี้มี speed dribbler มี finesse shot ผมคิดว่า น่าจะเข้ามาเป็นกองหน้าตัว meta ได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ ยิงโค้งก็โอเคนะ ไม่แย่สำหรับผมนะเกิน100เนี่ยในเลเวลตันเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าการจะตีบวก 5 ได้กับนักเตะที่ stat เริ่มต้น 102 ผมบอกเลยว่าหมดกันเป็นหมื่น M แน่ๆนะครับ เตรียมเงินกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากตีบวกนักเตะระดับนี้นะครับ อ่ะตัวต่อมาครับ โรนัลโดครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่ต้องพูดอะไรกันมากอยู่แล้วครับสำหรับพี่โล้นทองคำนะครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่า ค่าพลังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูว้าวเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องอย่าลืมนะว่าอย่างอองรีเงี้ยถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะทะลุ 120 ถึง 3 ค่าเลยนะ แต่ว่าโรนัลโดเนี่ยจะให้อารมณ์ที่ค่อนข้างครบเครื่องกว่านะครับ แล้วก็มีค่าพลังที่ เยอะหลากหลายกว่าอองรีนะครับ แต่ที่สังเกตได้เลยนะ อย่างโรนัลโดเนี่ยค่าโอ้โหค่าพลังในการเลี้ยงครบเครื่องแน่นอน Speed Dribbler Technical Dribbler ขอเทียบกับอองรีแป๊บหนึ่งนะครับ อองรี มีแค่ Speed Dribbler นะครับ ยังไม่เลี้ยงบอลไม่พลิ้วเท่าแล้วก็ไม่ถนัดสองเท้าด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดแต่ผมเชื่อว่า เข้ามาเนี่ยโรนัลโดตัวนี้น่าจะเป็นปีศาจสำหรับคนที่เล่นกองหน้าเทพๆได้หนึ่งคนเลยฮะ มีครบหมด finesse shot long shot ครบเครื่อง ยิงยังไงก็ได้ครับ มียิงไกลเพิ่มขึ้นมาแบบนี้บอกเลยว่าปั่นป่วนแน่นอนนะ คนที่เล่นในมีพวกฟานไดบวก5ผมบอกเลยว่าเอาโรนัลโดไม่น่าจะอยู่นะครับ ถ้ามันจะเก่งขนาดนี้นะ ตัวต่อมาครับ มีโรนัลโดไม่มีกุลิตก็จะกระไรอยู่นะครับ คิดว่ากุลิตตัวนี้เนี่ยน่าจะเทพมากเลยแหละ เพราะว่าถ้าเกิดมาเทียบกับ PHOT แล้วกัน คืออาจจะตัด Speed Dribbler ไป แต่ว่ามี Technical Dribbler เข้ามาแทนนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะ ผมกำลังมองอยู่ค่าพลังเนี่ยทะลุ100มาแทบทุกอันละ แล้วถ้าจับมาตีบวก 5 แล้วจัดไปอยู่ใน full team เนี่ย ผมว่า 120 หลายอันเลยนะ เลี้ยงบอล 120 เนี่ย ควบคุมบอล 120 แน่ ๆ แล้ว พอในการยิงมงบอลอะไรพวกนี้ยิงโค้งอ่านเกม โอ้โห ทะลุ 120 เกินประมาณ 7-8 ค่าแน่ ๆ ครับ และโดยส่วนตัวนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมอ่ะชอบ Technical Dribbler มากกว่า Speed Dribbler นะ เพราะว่าจังหวะกระชากอ่ะผมมองว่ามันควบคุมได้ยาก แต่ว่า Technical Dribbler แบบจังหวะจะปาดซ้ายปาดขวาอะไรเงี้ยบอลมันจะติดเท้ามากกว่านะครับ แต่ก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ skill move 4ดาวอีกแล้วนะครับสำหรับกุลิตโอ้ทำไมงก skill move จังเลยนะ โอ้แต่ P 24ครับ เข้าขั้นตำนานแบบของจริงละ อันนี้เท่าตำนานละนะครับ ความเก่งกาจก็ไม่น่าต้องพูดถึงฮะ มาตัวที่น่าสนใจครับ ตัวที่ เรียกได้ว่าเคยได้รับความนิยมนะกันนะณช่วงเวลาหนึ่งนะครับนั่นคือฮอกนั่นเองนะครับสำหรับกองหน้าชาวบราซิเลียนนะครับ สายหมีตีระเบิดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆไปเลยนะฮะนี่ครับดูค่าพลังของเขาฮะสมดุล 120 ส่วนสูง 180 รูปร่างหนานี่ใครจะเอาลงถามจริง ดูขอดูยิงโค้งอ่ะโอ้โหยิงโค้ง 112 นะ คือบอกเลยว่าจับไปเล่นฝั่งขวาปีกขวานะครับ แล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามายิงนะ บอกเลยว่ายิ่งกว่าล็อบเบนอีกนะ ความเร็วเนี่ยอาจจะไม่เท่า แต่ปัญหาคือจะเอาเขาลงยังไงฮะ ถ้าไม่ทำฟาวล์นะครับ มี playmaker เข้ามาด้วยนะ อย่างนี้แปลว่าจ่ายบอลดีแน่นอนนะครับ น่าจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่ง option ละกันสำหรับ การเล่นเกมรุกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลับซ้ายกลับขวาหน้าเป้าหน้าต่ำได้หมดเลยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะค่าพลังดีมากๆนะ ยิงไกลเกือบ 120 เลยนะครับเนี่ยโอ้โหโหดมาก ราคาน่าจะไม่โดดมากด้วย แต่ในช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าเกิดคนให้ความสนใจเยอะก็ราคาอาจจะดีดนะครับ ก็ต้องรอกันนิดนึงนะฮะ พวกนี้ไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมกรี๊ดมาก กรี๊ดแบบสิ้นสติเลยนะกับยับสตัมนะครับ เพราะว่าเคยอยู่แมนยูนะ แต่ว่า ก็ณจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็ยังไม่สามารถ การันตีได้นะ ว่าจะมีเขาในเกมหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข้อมูลทั้งปี NSD ทั้งปี TT นะครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตานะครับ ถ้าเกิด มีโอกาสได้เข้ามาเนี่ย ผมคิดว่าคนที่เล่น full แมนยูนะครับ หรือว่าคนที่ full มิลาน full ฮอลแลนด์อะไรพวกนี้น่าจะนิยมแน่นอนนะเนี่ยนะ เคยเล่นหมดนะอาแจกมิลานลาซิโอแมนยูนะครับ อยู่ที่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ค่าพลังเนี่ยอาจจะไม่ได้เวอร์มากนะ speed ต้นโอเคนะ แต่ต้องบวกเยอะหน่อยนะครับ ความเร็วโอเค คล่องตัวนี่ ถ้าเทียบกับส่วนสูงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะเข้ามาทดแทนนะครับ หรือว่า น่าจะเก่งไม่แพ้กับฟานไดเลยนะ โดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ต้องดูในการเล่นจริงทีหนึ่งผมก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเล่นเขาเลยนะ เพราะว่า AI เนี่ยยาสตัมเป็นคนที่เล่นบอลฉลาด แล้วก็ให้อารมณ์วิดิตอะเป็นวิดิตที่เร็วกว่านะครับ อ่ะนะน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะแล้วนอกจากนั้นครับนอกจากปี MC นะครับ ยังมี New Gen ปีใหม่นะครับ20 New Gen นั่นเองนะครับ เอาจริงๆนะผมไปนั่งส่องมาเนี่ยเขาทำมาเอาใจเด็กผีเหมือนกันนะคือมีทั้งกรีนวูดมีทั้งสกอตนะฮะเดี๋ยวผมขอพาไปดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน ผมเชื่อว่าทีมอื่นก็มีไม่น้อยแล้วอ่ะเนี่ยพูลิสิตใช่ไหมมาคัสตูรามอะไรพวกนี้โอ้โหคนนี้ก็เก่งนะครับเบิร์กไวมิเลนโควิชนะครับเนี่ยมี กรีนวูดมีแมคโคมิเน่นะฮะที่เป็นของแมนยูแต่ก็มีแค่2ตัวนะที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่ก็ทั่วๆไปครับแต่ว่า มีตัวเก่งหลายตัวเลยแดเนียลเจมส์ บราดอนวินเรียมนะครับ ซานเดอร์เบิร์ก พวกนี้น่าจับตาหมดเลยนะอ่ะผมมานั่งไล่ดูแล้วกันว่าตัวไหนที่ผม อยากให้ทุกคนให้ความสนใจนะครับกรีนวูดแน่นอนอยู่แล้วนะว่าเล่นดีนะครับปีกรีนวูดที่เก่งๆก็เนี่ย 19S นะฮะแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของเมสันกรีนวูดเลยนะครับหน้าในเกมมันไม่เหมือนเรียกว่าคนละคนเลยนะครับ คือนอกจากจะไม่เหมือนแล้วยังขี้เหร่ด้วยนะผมไม่ได้หมายถึงตัวจริงนะหมายถึงในเกมนะครับการปั้นโมเดลของกรีนวูดนะทำได้ตลกมากๆนะถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะกลับมาอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเล่นได้แล้วเอามาเล่นจริงในปัจจุบันได้แล้วนะครับ แต่เชื่อว่าด้วย ลักษณะเนี่ยอาจจะทำให้ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละเป็นนักเตะแมนยูนะครับก็น่าจะยังได้รับความนิยมอยู่ในส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ ตัวต่อมาครับตัวทดแทนตัวตายตัวแทนของลีโอเนลเมสซี่เลยนะครับสำหรับอันซูฟาตินะน่าเสียดายที่บาดเจ็บไปนะครับ คือฟาติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในชีวิตจริงเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เทพมากเลยนะเป็นนักเตะแบบอายุ 17-18 ที่โอ้โหแบกบาร์เซโลนาได้เลยดูการเลี้ยงบอลจังหวะกระชากนะให้อารมณ์เหมือนเมสซี่ตอนแบบเด็กๆที่เพิ่งขึ้นมาในทีมชุดใหญ่เลยนะครับ ให้อารมณ์เดียวกันเลยแล้วก็ น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นดีเลยนะสำหรับอันซูฟาตินะครับครบเครื่องเลยแล้วก็ HP ไม่ได้เยอะมากด้วยนะ ตัวต่อไปครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับตัวนี้เนี่ยโอ้โห บอกเลยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูไม่ค่อยมีกลางรับดีๆนะครับ จะมีก็แบบช้าหน่อยเงี้ยมาติชฟาไลนี่อะไรพวกนี้ครับบอกเลยว่าแต่ละคนนะช้าๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ไม่ใช่สกอตเร็วนะสกอตก็ช้าแต่ว่าด้วยส่วนสูงกับความเร็วอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะรับได้นะครับ FP ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากส่วนสูงดีแข็งแกร่งมีความอึดเล่น box to box ได้เล่นกองกลางตัวตัดเกมได้นะครับ สำหรับสกอตแม็กโทมิเน่นะต้องอดใจรอกันเลยนะครับสำหรับเด็กผีนะ แล้วก็ตัวต่อมาครับตัวสุดท้ายที่อยากให้ดูกันในวันนี้ครับเอดูอาโดคามาเวนกานะครับเป็นตัวที่ ได้รับความสนใจมากนะสำหรับตลาดการซื้อขายที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้มีการย้ายตัวเกิดขึ้นนะครับสำหรับดาวรุ่งจากแรนส์นะครับสโมสรในฝรั่งเศสนะเขาเนี่ยได้รับการขนานนามนะฮะว่าจะขึ้นมาเป็นปอป็อกบาคนใหม่เลยนะครับแต่ว่าเป็นปอป็อกบาในเวอร์ชั่นเท้าซ้ายนะแต่ว่ามีทักษะนะครับที่ เรียกได้ว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าเลยนะ แต่มีสภาพร่างกายที่ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ มาดูค่าพลังกันดีกว่า แล้วก็มาดริดให้ความสนใจเขามากนะ เพราะว่าบ็อกบาน่าจะแพงนะครับ แต่ว่าคามาเวนก้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านนะครับ แต่ว่าสำหรับแฟนผีบอกไปเลยนะ 40-50 ล้านมาซื้อบ็อกบาดีกว่านะครับ ไม่อยากให้มันอยู่แล้วนะ นี่มาดูค่าพลังงาน ความเร็วดี ปฏิกิริยาดี ความอึดดี ดุดันก็มีนะครับควบคุมอารมณ์ใช้ได้ ส่งไกลยิงไกลได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบกองกลางตัว เช่นว่าตัว holding นะครับ ตัวเชื่อมเกม เล่นเกมรับได้ เล่นเกมรุกดีนะครับ คามาเวนก้าน่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยน้องคนนี้ดังแน่นอนนะครับ เก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Football Manager ก็โอ้โหเก่งสุดๆไปเลยนะครับฟีฟ่าภาคหลักคามาเวนก้าก็เริ่มได้รับความนิยมแล้วนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ น่าเสียดายที่ นิสัย prefer move เนี่ยให้มาน้อยไปหน่อย มีแค่ long passer นะ ถ้าเป็นแบบ long shot playmaker หรือว่า power header เนี่ยจะทำให้ตัวนี้น่าสนใจมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะสำหรับนักเตะปีใหม่ 2 ปีที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ติดตามการรีวิวได้จากช่องของผมแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่อยากให้เน้นตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันไปได้นะครับ เดี๋ยวพอมีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยเราจะรีบทำเป็นตัวแรก ๆ ให้ดูแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับไปพบกันใหม่สวัสดีครับ